สวัสดีค่ะ
สุดหล่อมาก
บ้าบอ
คนก็หล่อคนก็หล่อ
ที่เราเลยเนาะ
สุดหล่อสุดหล่อ
เอาเลยแม่
เป็นปีแห่งความสำเร็จ
ปี
พี่กินรู้สึกไงบ้างคะ มองกลาง
ออกกลางลูกเออ
จะลมไหมอ่ะไม่ลมเนาะ
ได้ไหมครับ
ได้
ปีของเราเลยค่ะ
มองนู้นอ่ะแบบว่าคว้ารางวัลหลายที่หลายทางมากเลยลูกรู้สึกไงบ้างคะแบบปังมากปีนี้
โอ้ยผมว่ามันเป็นจังหวะของความโชคดีมากกว่าอะไรเงี้ยคือผมว่าหลักๆคือ หนังกับเพลงแหละเนาะแล้วหมายถึงว่าเพลงมันก็อยู่ในหนังแล้วมันก็ออกมาแล้วหมายถึงว่าอย่าง หลานม่าก็เป็นของปีที่แล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นจังหวะที่พอมันมาถึงช่วงนี้แล้วแบบประกาศรางวัลของการรวบยอดหลายๆปีที่2 ปี3 ปีที่ผ่านมาแล้วมันเลยเหมือนว่า มันดูเหมือนต่อเนื่องมากกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมว่าหลักๆคือ น่าจะเป็นความโชคดีครับผม
แต่เราเดินสายฉ่ำเลยเดินสายไปรับกี่งานแล้วคะ
อะไรนะฮะ
เรื่องนี้เดินสายไปรับ
หมดอันนี้เหรอครับ
ใช่
หมดอันนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้กี่งานแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็มีงานนี้แล้วก็มีของปีเมื่อวาน
เมื่อวานก็ฝากไปเดียวเหมือนกันค่ะ
โอ้ก็ นิดหน่อย
นิดหน่อยนี่กี่รางวัล
ต้องทำ
เมื่อวาน
ต้องทำตู้เพิ่มไหม
เมื่อวาน
สี่
สี่ครับ ขอบคุณปีกับข่าวสดด้วย
โอ้โห
อ๋อ
ต้องทำตู้ใส่รางวัลเพิ่มไหม
อะไรนะครับ
ต้องทำตู้ใส่รางวัลเพิ่มไหม
โอ้ ก็อาจจะต้องเอาใช่ เราเล่นไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะพี่ ยังมี พื้นที่ให้กับ การสร้างงานใหม่ๆแล้วก็เผื่ออนาคต
ลองประเมินคร่าวๆได้ไหมคะลองประเมินคร่าวๆได้ไหมคะว่าที่ผ่านมา
มีกี่สิบตัวแล้วรางวัล
รางวัล
โอ้ ก็เยอะเยอะครับเยอะแต่หมายถึงว่าผมว่ามันก็ จริงๆมันอาจจะมาจากงานไม่กี่งานเลยเนี่ยแต่หมายถึงว่าแบบอย่างตอนนั้นแฟนรักหรือว่า หลานมาหรืออะไรเงี้ยเรื่องรางวัลเพลงอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ ดีใจมากกว่าขอบคุณที่ เวลาเขาจัดรางวัลกันแล้วก็ยังนึกถึงเรา
กิ้นคิดว่าอะไรที่ทำให้แบบว่า พอเราปล่อยผลงานอะไรต่างๆทุกอย่างเราก็ได้รับการ support ที่ดีจากทุกฝ่าย
ผมว่า ผมเป็นคนโชคดีอ่ะผมว่าผมเป็นคนโชคดีที่เวลาผมจะทำอะไรหรือว่าผมอยากจะไปขอความช่วยเหลือใครอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามีคนหลายๆคนที่คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยให้โอกาสผมอยู่ตลอดอะไรเงี้ยทั้งที่แบบทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันเลยทำให้บางครั้งเวลา เราคิดจะทำหรือว่าเราอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ยหรือว่าบางที ก็มีคนเราอยู่เฉยๆก็มีคนเหมือนว่าหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้เราผมว่ามันเลยทำให้ผมว่าผมเป็นคนโชคดีที่ได้รับโอกาสเยอะแล้วก็โชคดีที่ไปอยู่ ในงานดีๆเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ทุกครั้งที่ทำงานเรามีเป้าหมายไหมว่าแบบเอ้ยมันคือต้องได้รางวัลนะหรือเป้าหมายเราคือเรื่องรางวัลไหม
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยจริงๆเป้าหมาย ของผมเวลาผมทำงานผมไม่ได้มีเป้าหมายแบบเป็นรูปธรรมขนาดนั้นเลยครับเป้าหมายของผมมันแค่ เส้นที่หนึ่งคือระหว่างทำงานต้องมีช่วงเวลาที่ดีและมีความทรงจำที่ดีมีความสุขกับคนทำงานแล้วก็เป็นงานที่สร้างคุณค่าในทางใดทางหนึ่งแล้วกันไม่ว่าจะเป็นคุณค่ากับตัวเองคุณค่ากับคนรอบตัวหรือคุณค่ากับคนที่ เสพงานนั้นในทางใดทางหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าแค่นั้นเองอ่ะมีความสุขแล้วก็ไม่ได้ทำงานแบบไม่รู้ว่าทำไปทำไมผมว่าแค่นั้น
อย่างแบบว่าความสำเร็จที่เราได้มาเมื่อกี้กี้บอกว่าอย่างแรกคือความโชคดี
ครับ
แล้วมีอะไรอีกที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรามาอยู่ตรงนี้
มันก็อาจจะเป็นความหล่อของผม
ก็จริง
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ก็จริงก็จริงก็จริงอยู่
ก็ดีก็ถูกอีก
ไม่มีใครเถียงเลยเห็นปะ
ไม่แซวเล่นแซวเล่นผมว่า ผมโชคดีแล้วก็ผมว่า เราเต็มที่กับทุกโอกาสเลยเราเต็มที่กับทุกโอกาสแล้วเราก็ hope for the best กับทุกๆงานที่เราเลือกที่จะทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกผมว่าเป็นความโชคดีของจังหวะที่ผมว่ามันเป็นอาจจะเป็นโมเมนตัมที่มันต่อเนื่องมาจากงาน ต่างๆที่แบบ ไม่รู้ถ้าผมมองนะผมว่าอาจจะตั้งแต่แบบ พี่ยง ปั้นขึ้นมาแบบให้มีโอกาสได้ทำนั่นทำนี่ปิดบริษัทเริ่มมาทำงานเริ่มมีงานแสดงเริ่มมาทำเพลงเริ่มอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นโอกาสที่มันเหมือนกับว่า ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆครับงานนี้มันต่อยอดให้เราไปเจอนั้นเราไปเจอนี้ได้มีโอกาสดีๆเข้ามามีโอกาสได้เราเจอคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน เป็นความโชคดีแล้วมันเป็นความแบบมันเป็นความโชคดีของงานที่มันเข้ามาแล้วความโชคดีของจังหวะของแต่ละสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะมันทำให้เป้าหมายเราโตขึ้นด้วยไหม หลังจากนี้ชีวิตหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่ครับไม่ผมว่า ไม่ได้ทำให้เป้าหมายโตขึ้นแต่ทำให้ผมว่าจริงๆแล้วผม กลับสนุกกับการทำงานมากขึ้นเลย คือผมว่าผม ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้ลองไปเจออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันทำให้ เหมือนเรา รู้จักตัวเองมากขึ้นเรารู้ความต้องการของเรามากขึ้นเลยแต่บางครั้งแล้วหมายถึงว่าการไปข้างหน้าผมว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันจะต้องใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่เรารู้จักตัวเองดีแล้วเรารู้ว่าอะไรมันคือความสุขของเรามากขึ้นเรื่อยๆผมว่าอันเนี้ย
แต่การที่เราเป็นนักร้องที่มีรางวัลการันตีมีเป็นนักแสดงที่มีรางวัลการันตีมันทำให้ความกดดันเพิ่มขึ้นไหมในชิ้นงาน
ต่อไป
ก็ไม่ค่อยครับไม่ค่อยกดดัน ไม่ค่อยกดดันเพราะว่าผมว่าเนี่ยมันคือความสำคัญของการเป็นศิลปินแล้วกันผมว่าหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำเพลงหรือว่าคนที่ทำงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยผมว่า เราต้องมีความสุขไปกับมันเราต้องมีความสุขไปกับมันผมว่าถ้าเราเริ่มเครียดเริ่มกดดันเริ่มแบบวางเป้าหมายว่าเราจะต้องเติบโตใหญ่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันจะทำให้ mindset ภาพรวมของตัวเราและการทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วผมว่ามัน ผลลัพธ์มันอาจจะ แย่กว่าเดิมในมุมมองผม
แต่กี้เป็นคน
เราอยากทำอะไรที่มันท้าทายขึ้นเรื่อยๆไหมหลังจากเนี้ย
ผมว่า ก็อยากทำอะไรที่ท้าทายขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่หมายถึงว่า ไม่ได้รู้สึก กดดันหรือ commit กับตัวเองว่ามันจะต้องท้าทายแค่ไหนหรือนิยามความท้าทายมันคืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าบางครั้งความท้าทาย มันเกิดขึ้นอยู่กับ moment แต่ละ moment หรือว่าบริบทแต่ละบริบทเราก็สามารถสร้างความท้าทายในระดับที่เรารู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเอง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นความท้าทายในระดับที่สร้างแรงกดดันที่ในทางลบกับตัวเอง
แต่คุณเป็นคนวางแผน ชีวิตได้ดีนะเพราะแบบว่าเหมือนแบบจะไปเรียนก็วางแผนการแบบทำงานก็วางแผนว่าจะต้องเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
step
ขอบคุณครับ
เอา
ไม่คือจริงๆแล้วคือเป็นคนคิด
อ๋อ
เป็นคนแบบนั้น
แบบนี้หรือเปล่า
เป็นคนมีแบบมีแผนกับ
ไหม
เออเป็นคนแบบต้องทำแบบมีแบบมีแผนอะไร
ชีวิตแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็
แบบนี้
ค่อนข้าง ผมว่าก็ค่อนข้าง คืออย่าง เรื่องเรียนเรื่องการทำงานก็ผมว่าผมอาจจะเป็นคนแบบ โลภมากหมายถึงว่าอยากเรียนด้วยแล้วก็แบบอยากทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเหมือนแบบมันก็เลยต้องการContribution
เออ
ที่มันเยอะแล้วก็การจัดการที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบ
มากขึ้น
ถ้าไม่จัดการที่ให้ดีมันเหมือนกับว่ามันไม่สามารถ ทำหลายๆอย่างไปพร้อมกันได้
เขากินเลิก
หลังจากนี้มีอะไรที่เราอยากทำไหมบิวกิ้น
หลังจากนี้เหรอครับ
ใช่ที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเนี่ยอยากลองเลย
เต้น
ก็ ฮะ
เต้นตรงเนี้ย
เต้นเต้น
อ่า
อาจจะมีเต้น main dance
ฮะ
main dance
อันเนี้ยเราก็เคยลองแล้ว
ใช่
แล้วเราก็รู้แล้วว่าเรา
ไม่ได้
ไม่ใช่ พอเรารู้เราไม่ใช่เราต้องไม่สร้างความกดดันความท้าทาย
อ่ะแล้วอะไรอะไร
ผมว่ามันก็ยังอยู่ใน
เนี่ย
area นี้แหละหลังจากนี้อ่ะผม
เออ
จะกลับมาทำอัลบั้มต่อให้จบแล้วก็ขึ้นอัลบั้มใหม่
เออ
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของโปรเจกต์ของฝั่งศิลปินทำเพลงทำโชว์ทำอะไรอย่างเงี้ย รวมถึง งานแสดงก็รู้สึกว่า เริ่มมองหาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
มองหานี่หมายความว่าบทที่เราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เปิดหน้าต่างแล้วก็ดูว่าเอ๊ะมีใครเรียก
ไม่ใช่ ไม่น่า
ไม่ใช่มองแบบนั้น
หรอ
ไม่น่าจะได้เจอ
ล้อเล่นล้อเล่น
มีคนมาเยอะไหมมันยืนหน้า
ไม่ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
อยากให้เขา
ก็จริงๆผมว่า ก็ลองหามากขึ้นแหละว่าเหมือนว่ามีโปรเจกต์ไหนหรือมีอะไรที่เขาเหมือนกับว่า ติดต่อเข้ามาหรือว่าเรารู้สึกว่าเรา อยากจะทำงานอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ แซวเรื่องพีพีได้ไหมรู้หรือยังว่าเราได้รางวัล
พีพีเหรอ
รู้ยังว่าเราได้รางวัลใหญ่
เราบอกหรือยังบอกหรือยัง
รางวัลยิ่งใหญ่แห่งปีเลยนะ
ยังไม่ได้บอกเพราะว่าเพิ่ง
เพิ่งคว้า
โทรศัพท์ยังไม่ได้
<laughs>
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขารู้ยัง
อยากบอกอะไรไหมคะ
อะไรนะฮะ
อยากบอกอะไรไหมคะเขาอุตส่าห์เดินร่วมทางกับคุณมาตรงนี้วันนี้เราได้รางวัลสุพรรณหงส์นะนักแสดงนำค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
อ่า
ได้ดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราเล่นก็ ผมก็รอดูรอชมงานแล้วก็ ทุกครั้งที่เขา ประสบความสำเร็จหรือว่าได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยผมว่าหรือทุกๆอย่างไม่ใช่ได้รางวัลแต่ว่าทุกความสำเร็จเลยผมก็ คอยให้กำลังใจเขาอยู่ ตลอดแล้วกันถึงแม้ว่าหมายถึงว่าในช่วงนี้มันอาจจะแบบเหมือนกับว่าจบหนังคู่จบคอนคู่แล้วเหมือนกับว่ามันอาจจะแบบ พูดยังไงอะ
แยกย้ายกัน
เจอกันน้อยเจอกันน้อยอะไรเงี้ยเจอกันน้อยลงแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีโปรเจกต์เดี่ยวอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมก็
แยกย้ายกันทำ
รอดูความสำเร็จของเขาอยู่ตลอด
อยากขอของขวัญอะไรไหมคะ
อะไรนะฮะ
อยากขอของขวัญอะไรจากพีพีไหมของขวัญที่เราประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้
ของขวัญที่เราประสบความสำเร็จ
เผื่อพีพีให้ไง
ของขวัญที่เราได้รางวัลเนี่ย
ผมไม่อยากได้ของขวัญเลยผมได้สิ่งที่ดีที่สุดอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
อ่า
เลิศ
ไม่หมายถึงว่าในภาพรวม
อ่า
ภาพรวม
สมมงพระเอกจริงๆอ่ะขอถามขอแสดงความยินดีนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่ได้รางวัลเห็นได้
เรียนจบ
ปริญญากันด้วย
เราเรียนจบแล
เรียนจบแล้้
ว
ว
ฮะ
มาเด็กไปเนี่ย
เก่งมากเลย London Boy
London boy
<laughs> ครับ
Bangkok boy
Bangkok Boy ตอนนี้กลับมาเป็น Bangkok Boy แล้ว
เออ
ครับขอบคุณมากครับผม
เป็นยังไงบ้างคะช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็ดีดีครับดีส่วนใหญ่เขาก็จะถามว่า ไปเรียนมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วช่วง ตั้งแต่ ช่วงมีนาเมษาอะไรเงี้ยผมก็เริ่มกลับมาอยู่ที่ไทยเยอะแล้วแล้วก็ทำ dissertation จากที่นี่แล้วก็เพิ่งบินกลับไป present แล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยผมว่า ก็เป็นหนึ่งปีที่สนุกสนุกมาก แล้วก็ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆ เข้าสังคมใหม่ๆ ได้ไปลองใช้ชีวิตด้วยตัวเองในสถานที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยวิธีการใหม่ๆ แล้วผมว่ามันก็จะเป็นครั้งเดียวอ่ะครั้งเดียวที่มีโอกาสได้ไปเรียนต่อเพราะหลังจากนี้แบบ คงไม่ได้มีโอกาสไปเรียนต่อเมืองนอก และ
นึกว่าจะไปเรียนต่อเป็นด็
อันนี้คือจบด้านไหน
ไปอีก
อกเตอร์อะไรอย่างงี้
อะคะ
อะไรนะฮะ
อันนี้คือจบด้านไหนเอ่ย
จบentrepreneur ครับ entrepreneurship ครับ
จะเอาด็อกเตอร์อีกไหมคะ
อ่ะ
ยังไม่เร็วๆนี้นะครับ
แสดงว่ามี
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าถ้ามีคงไม่เร็วๆนี้ ตอนนี้แค่รู้สึกว่าตอนนี้ อิ่มกับโลกการศึกษาแล้วอยากกลับมาโฟกัส
โลดแล่น
การทำงาน
เออ
แล้วก็ครับผม
ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่อยู่ที่นู่นอะมันมีไหมคะแบบมันไม่ไหว
เออมันเหนื่อยมันท้อมันเครียด
โอ้ผมอยู่ที่นู่นอ่ะ
happy
ผม happy มาก หมายถึงว่าผมมีเวลาว่างเยอะกว่าอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเราก็มีโอกาสได้ อยู่กับตัวเองด้วยได้ไปลองทำนั่นทำนี่ได้แบบว่ามี free time เยอะกว่าอยู่ที่นี่หมายถึงว่าช่วงที่ไปอยู่เลย ก็ดีครับดี
ก็ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ท้อเพราะการเรียนก็สนุกดี
ผมว่าช่วงที่เหนื่อยมันจะเป็นช่วงที่กลับมาที่นี่ แล้วก็ทำงาน แล้วกลางคืนอ่ะ ก็ต้อง consult แล้วก็ทำ research มันเลยเหมือนกับว่าผมว่าอยู่ที่เนี่ยเหนื่อยกว่า อยู่ที่นู่นก็ทำแต่งานมหาลัยแล้วก็ประชุมบ้างอะไรเงี้ย
ก็คือพักขอพักเรื่องเรียนไว้ก่อน
พักบ้างอาจจะมีบางช่วงที่แบบบินไปถ่ายบินมาถ่ายงานถ่าย MV บ้าง บินไปทำงานบ้างแต่หมายถึงว่าในภาพรวมมันหลวมกว่า
แต่ภูมิใจแค่ไหนคะว่าเราใช้เวลาได้ดีทำทั้งสองอย่างควบคู่ไปได้
เพราะดีใจเพราะผมว่า การไปเรียนมหาลัย ที่การไปใช้ชีวิตอยู่เองไปเรียนมหาลัยต่างประเทศอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นอีก ประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ผมเชื่อว่า ถ้าผม ไม่ไปในช็อตเนี้ยผมคงไม่ได้ไปแล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกประสบการณ์ที่ดี แล้วก็พอจบวันเนี้ยเรียนจบก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ไป
เห็นว่าได้ของขวัญจากคุณพีพีแล้วของขวัญเรียนจบ
อะไรนะ
ขวัญเรียนจบของคุณพีพี
ของขวัญเรียนผมเพิ่งเรียนจบเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ้าวก็เห็นบอกว่าได้
เขาบอกว่าเขาให้รวบยอด
เขาบอกให้รวบยอดเลย
จริงหรือไม่
เรียนจบใด
อะไรนะฮะ
จริงหรือไม่
ของขวัญเรียนจบ
เขาให้แล้ว
เขาบอก
เอาละ
เขาบอกเหรอ
เขาบอกสัมภาษณ์เลย
เป็นเรื่องจริงไหมคะ
ถ้ารวบยอดอาจจะเป็นของชิ้นเก่าที่ เราเล่นเรา ก็
อาทิตย์
อึ้งอยู่
อึ้งอยู่อ่ะ
อึ้งอยู่
อ่ะเดี๋ยวโทรบอกพวกพี่
เราลืมไม่ได้นะเราลืมไม่ได้นะเรื่องนี้
ให้ของขวัญเรียนจบใช่ไหม
เขาบอกว่ารวบยอดแล้ว
เขาบอกรวบยอด
อ๋อก็แสดงว่าอาจจะรวบไปแล้วได้แล้ว
อ่ะถือว่าคุณได้ของขวัญแล้ว
ถือว่าได้ของขวัญแล้วถือได้ของขวัญ
พอใจกับของขวัญแล้ว
โอเค
พอใจกับของขวัญแล้ว
อะไรนะ
พอใจกับของขวัญแล้ว
ผมพอใจหมดแหละ คนเอาของมาให้ มันให้ด้วยความรู้สึกผมว่ามัน ไม่มีไม่พอใจ
หรือว่าอยากได้ชิ้นใหม่
อะไรนะฮะ
หรือว่าอยากได้ชิ้นใหม่อีก
ไม่ครับไม่ผมว่า ไม่ต้องให้ของกันหรอกผมว่าทุกวันนี้ ผม ได้รับสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายจากคนรอบตัวแล้วก็รวมถึงเขาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่กี้แฟนคลับก็แซวว่าเรียนจบแล้วแต่งงานเลยไหมคะ เขาแซวไง
แรงมาก
เอาแล้วแล้ว
ผมยัง
แรงมากเลยค่ะ
ไม ได้ทำงานเลย
เออทำงานมาตลอดเลยนะ
แป๊บนึงนะบิวกิ้นที่ผ่านมาไม่ได้ทำงานเลยเหรอ
ฮะ
เอาใหม่
ไม่ผมเพิ่งจะกลับมาผมยังไม่
เออ
สร้างเนื้อสร้างตัวก่อน
ได้กลับมาแบบ โอ้โหแบบ return ของการทำงานเลย
เออต้องสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนเหรอ
หมายถึงว่ากลับ
ขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะแซนนะ
มาทำงานก่อนเพราะว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่เรารู้สึกว่า มันค้างคาแบบ
อ๋อ
มันยังมีอีกหลายหลายสิ่งที่อยากจะทำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ยังไม่โฟกัสเรื่องความรักและความสัมพันธ์
เอา ดารามาก
โฟกัสเรื่องตอนแรกโฟกัสเรื่องการเรียนตอนนี้มากลับมาโฟกัสการทำงาน
เออ ตอบแบบดาราจังเลย
เขาเป็นดาราแม่
ฮะ
ตอบแบบดารา
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร
ตอบแบบ
เป็นดาราอยู่แล้ว
ตัดขัด
เขาเป็นอะไรเขาเป็นนักแสดงนำชายอ่ะ
อ๋อก็เป็นนักแสดง
ตอบแบบสลับ
เออ
เออ
รอให้แฟนคลับรอไปก่อนถูกไหมคะให้แฟนคลับรอไปก่อน
อะไรนะฮะ โอ้ยอย่ารอเลยเพราะว่าเราไม่รู้อนาคต
เอาหรอ
อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอนชีวิตเป็นสิ่งไม่เที่ยง
ช็อต feel
เออ แต่
แต่ว่า
พรุ่งนี้ก็เที่ยง
ตอนนี้
พรุ่งนี้เที่ยงแล้วค่ะ
ตอนนี้
ไม่เที่ยงแล้ว
จะเที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืน
เออนั่นคือ
เออ
ถ่ายรูปค่ะ
โอเค
โอเคนะ
โอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ตนะคะแป๊บนึง
ไอ้เจอเรา